เหตุการณ์ที่ท่านกำลังรับชมต่อไปนี้ เป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำโดยใช้เรือ ในกรณีนี้ผู้ประสบภัยยังมีสติรู้ตัวอยู่ เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือจึงต้องไปถึงตัวผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ความช่วยเหลือ หนึ่งในอุปกรณ์ที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้นั้นคือ ไม้พาย ที่มีขนาดยาวและมีความแข็งแรง สามารถให้ผู้ประสบภัยนั้นยึดเกาะได้ เพื่อดึงตัวของผู้ประสบภัยให้ประชิดเรือ หากผู้ประสบภัยประชิดเรือแล้ว ให้ดึงตัวของผู้ประสบภัยขึ้นเหนือลำน้ำ โดยให้ส่วนของลำตัวนั้นมากกว่า 50% ผ่านพ้นขึ้นมาบนเรือเพื่อความปลอดภัย และยกส่วนที่เหลือนั้นให้พ้นจากน้ำ ในกรณีที่ผู้ประสบภัยหมดสติหรือไม่หายใจ ให้ดำเนินการทำ CPR บนเรือได้เลย ทั้งนี้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนั้นต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่าระยะเวลา ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ได้ หากได้ตัวผู้ประสบภัยแล้ว ให้รีบนำขึ้นฝั่ง เพื่อให้การช่วยเหลือในลำดับต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ
ทำท่าจะดีเอสิพลาดแล้ว